อ๋อ
อะไรนะ
กาแฟสีชมพู
ไม่โกงเนาะอ่ะไม่อยากโกงอ่ะเทให้
ไม่โกง
balance กันนิดนึง
อ่า
จะได้ไม่โกงเลยนี่ มาแล้ว
โอ้ยเยอะเยอะเยอะอันนี้เยอะ
ได้สีแล้วได้สีแล้ว
ผมว่าบาสไม่ได้โกงแล้ว
ครับ
ผมโกงเอง
อ่ะทุกคนนะร่วมกันนับถอยหลังนะ30 วินาทีเดี๋ยวจบปึ้งต้องทำให้เสร็จเมนูนี้แล้วมาโหวตกันถ้าชอบเมนูของใครแก้วของใครโหวตได้เลยนะครับพร้อมแล้ว30 วินาที3 2 1เริ่มได้30 วินาทีครับจับเวลาครับ นี่เมนูนี้มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับมีเรื่องความเปรี้ยวแล้วก็มีมัทฉะนะครับ ง่ายมากครับเหลือเวลาอีก5 4 3 2อ๋อดูเวลาผิด5 4 3เร็วๆมาร์ชเมลโล่2 1 1 1หมดเวลาแล้ว หมดเวลา เป๊ะเนาะเวลา ดี แม็กกี้อย่างนี้เราจะโหวตไหมหรือเราจะแพ้เลย นี่คุณมัวอะไรเนี่ยคุณมัวทำอะไรอยู่ นี่เขาเร็วมากเพราะว่าที่บอกครับมันคือโอ้โห มันปิดไม่ได้แล้วครับเอาเปิดโชว์เดี๋ยวมาตั้งด้านหน้ามาตั้งด้านหน้าเดี๋ยวโหวตกัน นี่แก้วไหนน่าทานกว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวน้อยใจ อะไรนะ ใจเย็นเพราะมันต้องมีบทลงโทษไง อ่ะให้ชิมนิดนึงว่าความเป็นรักแรกจิบเป็นยังไงบ้าง นี่ <laughs> โอเคนะ จริงๆอ่ะก่อนดื่มมันต้องคนก่อน ทำไมไม่คนก่อนล่ะครับแต่ mission นี้เราแค่ทำเฉยๆนะครับ
กลัวภาพมันไม่สวยมากเออ
ภาพไม่สวยเอาภาพก่อนเพราะจริงๆเวลาที่เราดื่มต้องมีหลอด นี่ เวลาดื่มจริงต้องคนด้วยนะทุกคน อ่ะ โทษนะครับไม่ใช่ขนมปังสังขยานะครับ อยู่ดีก็หิวอ่ะพวกเราโหวตอันนิดนึงเดี๋ยวให้แม็กกี้โชว์ความภาคภูมิใจของเราที่ด้านหน้า
ผมไม่ต้องโหวตแล้วแหละ
นี่ แต่ของคุณเนี่ยเหมือน specialty นะไม่ต้องเต็มแก้วเนาะ แต่ไม่ได้ความอร่อยใช่ไหมหรือใครชอบแบบนี้ที่มันแบบอุ้ย fulfill ครบทุกอย่างมีความเป็น
อ่า
layer แบบครบ
ผมชอบอันนี้นะ
ชอบอันไหนนะครับ
ชอบอันนี้
อ๋อ ชอบอันไหนนะ ชอบอะไรนะ
เขาใส่มัทฉะเยอะดีครับ
อ๋อ ชอบมัทฉะนะคะ พวกเราก็อย่าคอยตามนะ
หัวไวหัวไว
ดีเนี่ยเขาเป็นคนหัวไว เขากลับมาได้อ่ะเดี๋ยวโหวตกันดีกว่าถ้าเสียงโหวตของใครเสียงดังสุด
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่แน่เพราะว่าบางคนอาจจะชอบของแปลกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับอ่ะเดี๋ยวโหวตแล้วกันเนาะ
กลายเป็นของแปลกไปแล้ว
อ่ะเริ่มจากแม็กกี้ก่อนแล้วกันเนาะใครที่คิดว่าแก้วเดี๋ยวโอ้โหมันโดนใจมากมันใช่เลยสำหรับรักแรกจิบ <laughs> ขอรักแรกจิบที่ชื่นชอบนะเอาแม็กกี้ก่อนนะเสียงกรี๊ดนะเสียงกรี๊ดนะถ้าทำแบบนี้ปึ้งคือจบนะทุกคนคือกรี๊ดหลบนะ กรี๊ดหลบคือหมดกรี๊ดนะ นี่เดี๋ยวได้ชิมเดี๋ยวได้ชิม อย่างน้อยหน้าตาเครื่องดื่มไม่ดีเท่าไหร่แต่คนทำมาหน้าตาดีมาก โอ้ นี่
โอ้
อ่ะโหวตสักทีหนึ่งนะฮะพวกเราน้ำแข็งละลายหมดแล้ว เริ่มโหวตจากแม็กกี้ก่อนใครที่ชื่นชอบแก้วนี้ครับรักแรกจิบแม็กกี้เสียงมา3 2 1
เดี๋ยวนะ
อันนี้ที่เขากินให้คะแนนความหล่อ
ขอ
ใช่ โอ้โห นี่คือ หน้าตาไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะเมนูเนาะ ยังคิดขนาดนี้เลยอะ ถ้าออกมาเหมือนต้นฉบับนี่คือคอไม่พังกันเหรอพวกเราอ่ะเรามาโหวตสำหรับแก้วของบาสบ้างเตรียมตัวนะ3 2 1โหวต3 2 1โอเคเก็บเสียงเก็บเสียง ตอนนี้เริ่มรู้แล้วแหละว่าใครแพ้ใครชนะ
ของมันง่าย
คนชนะคือ
ให้แม็กด้วยเหรอ
นี่ เดี๋ยวคนที่คิดว่าแม็กนี่คิดยังไงครับเนี่ย
เสมอ
อะไรนะ
เสมอ
อะไรนะ เสมอจริงเหรอ จริงไหม อย่างนี้ก็ไม่มีใครโดนทำโทษสิ เราออมชอมหน่อย
ได้ทั้งคู่แล้วอ่ะ
หรือทำโทษคู่ดีไหม อะไรนะ
เอาพิธีกรโดน
อะไรนะ
พิธีกร
ได้ ไม่มีอะไรบอก
อ้า
อะไร
ว
เดี๋ยวทุกคน3 2 1ทุกคน อ๋อมันพิมพ์ช่วงท้ายมาบอกว่า จะต้องมีเสมอได้ เดี๋ยว ชิมก่อนได้ไหมอ่ะ นี่
อันนี้ดีแน่อันนี้ดีแน่
อันนี้ดีแน่
ลองนะ
ไหนๆมันก็จะโหดเกินไปเนาะ เอาหลอดวางไว้นะครับอ๋อเอาหลอดให้นะครับนี่เอาหลอดให้ แล้วก็ผัดกัน ผัดของแขน คิดอะไรเนี่ย เขาต้องดูดไง ดูดก่อนเช็คก่อนว่ารสชาติเป็นไง special ไหมเมนูนี้ special แน่นอนนะครับ นี่ เช็ดทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมให้สลับเมนูกัน
เอาวนกลับมาที่แก้วตัวเองนี่
บาสต้องกินของแม็กกี้สลับกันครับ
ให้แม็กกินของตัวเองเถอะ เชื่อ
อะไรนะ
มัน
สงสารน้อง
สภาพมันไม่ได้จริงๆ แต่เดี๋ยวแม็กมันอร่อยไง
แต่พอมันเป็นกันแล้วมันลงตัวเนาะ
ถูกแม็กกินของตัวเองนะ
มันใช่เลยเนาะ
ขอกินของตัวเอง
ได้
อ่ะลองดูครับขอ moment น่ารักน่ารักนี้หน่อย moment นี้อ่ะทุกคนพร้อม เอ้ยเฮ้ยเขิน เฮ้ย หมดแก้ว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 หมด อ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ไปครึ่งแล้วขอด้านนี้ด้วยนะครับ